เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะวันนี้เป็น Ford นะครับ Ford Fiesta ปี 2013 ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยสีสวยเงางามเลย ราคาเบาๆ 79,000 บาทนั่นเอง รถปี 2013 นะครับ 79,000 บาท เล่มครบครับ รถบ้านแท้ๆ ไม่ใช่รถประมูล เครื่องดีเกียร์ออโต้ 1.6 นะครับ ไม่เคยแก๊สน้ำมันล้วนนะครับ เครื่องสดๆ หน้าหลังเดิมๆ บอดี้ดี ช่วงล่างแน่น แม็กสวยเลยครับ พร้อมใช้พร้อมเที่ยว ราคาสุดคุ้ม ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ภายในสมบูรณ์เกียร์ออโต้เข้าครบทุกเกียร์ เบาะไม่ขาด แอร์เย็นฉ่ำเป็นตัวท็อปด้วยครับคันนี้ตัวท็อปด้วย หน้าหลังเดิมๆครับ ยางดีทั้ง4เส้น พิกัดดูรถอยู่นครพนม เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ